รู้หรือไม่ ทุกๆ สี่ นาที พบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองโป่งพอง เพิ่มขึ้นเฉลี่ย หนึ่ง ราย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแตก มักเสียชีวิตก่อนถึงมือแพทย์ ด้วยโรคนี้ส่วนใหญ่มักไม่แสดงอาการ ทำให้ผู้ป่วยเกิดความชะล่าใจ จนเกิดการปริแตกของหลอดเลือด หลอดเลือดสมองโป่งพอง ถ้าตรวจพบและรักษาก่อนการแตก สามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้
สำหรับโรคหลอดเลือดสมองโป่งพอง เป็นโรคที่ต้องเรียกว่าเหมือนระเบิดเวลา โรคหลอดเลือดสมองโป่งพองเนี่ยเรามักจะพบในคนค่อนข้างสูงอายุนะคะสำหรับทุกท่านที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวหรือในวัยทำงานนะคะ ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะ ความเสี่ยงเรื่องของเหล้าบุหรี่หรือว่าโรคความดันสูงนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งโรคกรรมพันธุ์บางโรค ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดสมองโป่งพองอยู่ได้โดยไม่ทราบสาเหตุ วิธีการรักษาของเราเนี่ยไม่ต้องอาศัยการผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะ ก็คือเราเจาะเป็นรูเล็กๆผ่านทางหลอดเลือดแดงใหญ่ แล้วเราใส่สายสวนขึ้นไปตรงตำแหน่งที่มีการโป่งพอง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะฉีดสารทึบรังสีเพื่อดูลักษณะของบริเวณของหลอดเลือด แล้วก็ลักษณะของเส้นเลือดโป่งพองอันนั้น เพื่อพิจารณาการเลือกวัสดุในการที่ใช้นะคะโดยทั่วไปเนี่ยเราก็ใส่ขดลวดทางการแพทย์ เพื่อปิดหลอดเลือดที่โป่งพองอันนั้นนะคะ เมื่อเราสามารถปิดหลอดเลือดที่โป่งพองอันนั้นได้แล้วเนี่ยเลือดก็จะไม่ไหลเวียนผ่านเข้าไปในนั้น จะทำให้โอกาสการแตกซ้ำเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่ในบางกรณีเนี่ยที่ตรงบริเวณเส้นเลือดโป่งพองเนี่ยมีขนาดใหญ่ เราอาจจำเป็นที่จะต้องใช้ท่อค้ำยันใส่ร่วมกับการใส่ขดลวด ดังนั้นก็คือการรักษาด้วยวิธีของเราเนี่ยเรามีวัสดุหลายชนิดที่ให้เลือกที่ให้เหมาะสมกับขนาดตำแหน่งของบริเวณเส้นเลือดโป่งพองที่แตกอันนั้นนะคะ แต่ที่ความสำคัญเลยก็คือว่าเป็นการรักษาผ่านรูเล็กๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนไข้ไม่ได้มีความผิดปกติมากนะคะ คนไข้แทบไม่ต้องอยู่ ไอ ซี ยู เลยนะคะ
การรักษาหลอดเลือดสมองโป่งพองผ่านสายสวนหลอดเลือดเป็นการรักษาที่ผลสำเร็จสูง ภาวะแทรกซ้อนต่ำในมือผู้เชี่ยวชาญ ลักษณะอาการเบื้องต้น ปวดศีรษะอย่างรุนแรง เวียนศีรษะร่วมกับเดินเซ แขนขากล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรง มองไม่ชัดเห็นภาพซ้อน อาการชาร่างกายครึ่งซีก ข้อดีของการรักษาโดยสายสวนหลอดเลือด ทำการรักษาไม่ต้องโกนผม ไม่ต้องผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะ แผลขนาดเล็กกว่า หนึ่งเซนติเมตร ระยะพักฟื้นสั้น กลับบ้านได้เร็ว
ตอนแรกค่ะนั่งทำงานอยู่ก็รู้สึกปวดหัวมากจะมีแบบเหมือนคอแข็งๆด้วยแล้วก็พอนั่งไปสักพักหนึ่งก็จะเหมือนคลื่นไส้ก็ลุกไปอาเจียนนะคะหลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกแล้วรู้สึกว่าเพื่อนก็ตกใจก็เลยพามาส่งที่โรงพยาบาลศิริราชหมอก็บอกว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองเราก็ตกใจมากหมอก็พยายามอธิบายก็ยังมีวิธีการรักษาอีกวิธีหนึ่งนะก็คือเป็นการรักษาด้วยการใช้สายสวนหลอดเลือดเราก็เลยตัดสินใจเลยเลือกวิธีการรักษานี่เลยเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเปิดกะโหลกศีรษะก็หลังการรักษาจำได้ว่านอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันหลังจากนั้นก็เป็นช่วงเวลาพักฟื้นนะคะหลังจากนั้นก็กลับมาทำงานได้ตามปกติก็ อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะว่าถ้าสมมติว่าในวันนี้จะต้องประสบกับโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองอะค่ะก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยศิริราชเนี่ยก็ยังมีวิธีการรักษาด้วยการใช้สายสวนหลอดเลือดในวันนั้นเองรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยที่เลือกวิธีการรักษาแบบนี้ค่ะ
ศูนย์รังสีร่วมรักษาศิริราช ศูนย์ความเป็นเลิศในการรักษาโรคหลอดเลือด ด้วยวิธีการทางรังสีร่วมรักษา ที่ผลิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะ การันตีด้วยจำนวนผู้ป่วยที่มากที่สุดในประเทศ โดยอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ มาตรฐานความเป็นเลิศทางการแพทย์ในระดับสากล สอบถามข้อมูลการรักษาและบริการได้ที่ ศูนย์รังสีร่วมรักษาศิริราช